พรีวิวลิเวอร์พูลพบกับเซาแธมป์ตันนะครับผมเกมนี้ครับจะเล่นกันที่เซนต์แมรี่ค่ำคืน Monday Night เตะกันเวลาตี 3นะครับผมเริ่มกันที่สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ก่อนเลยนะครับคู่นี้ครับ6นัดล่าสุดที่เจอกันนะฮะเป็นลิเวอร์พูลกินเรียบนะครับชนะได้6นัดล่าสุดที่เจอกันเลยนะครับผมเรียกว่าชนะ 100% แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยซัดประตูนะครับใส่เซาแธมป์ตันใน6นัดนี้นะครับ17ประตูขณะที่เซาแธมป์ตันเนี่ยยิงลิเวอร์พูลได้แค่2ประตูเท่านั้นเองเรียกว่าสถิติคนละเรื่องนะครับเจอกัน head to head เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ6นัดล่าสุดที่เป็นทีมเยือนเสมอถึง5นะครับเสมอถึง5นะครับแล้วก็ขณะที่เซาแธมป์ตันครับน่าสนใจตรงนี้ครับเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ7นัดล่าสุดเนี่ยเก็บ clean sheet ได้ถึง5นัดนะครับ ทีม นี่จะเป็นการเจอกันของทีมที่เล่นในบ้าน7นัดแล้วเก็บ clean sheet ได้5ขณะที่อีกทีมนึงเนี่ยเป็นทีมที่ไปเล่นเป็นทีมเยือนแล้วเสมอ5นัดจาก6นัดนะครับโอ้โหสถิติดูน่าสนใจจริงๆครับเกมนี้ขณะที่ตารางเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่1นะครับผมเซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่9ฮะฟอร์มล่าสุดของทั้ง2ทีมต้องบอกว่าใกล้เคียงกันฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับเซาแธมป์ตันเนี่ย6นัดล่าสุดนะครับชนะ3แพ้2เสมอ1ขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับชนะ2เสมอ4นะครับชนะ2เสมอ4ก็จริงๆแล้วก็เรียกว่าพอๆกันนะครับพอๆกันปัญหาของลิเวอร์พูลเนี่ยผมพูดไปยาวเหยียดมากๆนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับอยากให้ทุกคนไปดูว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมพูดไปล่าสุดแล้วคลิปนี้ก็จะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับแต่ว่าปัญหาของเซาแธมป์ตันนะครับผมที่ผมว่าเป็นจุดหลักๆเลยที่เราควรจะโจมตีเซาแธมป์ตันนะครับก็คือลูกโต้กลับครับพวกเขามี pattern ในการยืนตำแหน่งลูกโต้กลับไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเสียประตูจากลูกโต้กลับบ่อยมากนะครับคือเรียกว่าบุกบางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้บุกแต่พอบุกปุ๊บแล้วหลังลอยนะครับหลังยืนกันผิดตำแหน่งกลับมาในพื้นที่ใน formation ที่มันไม่มีประสิทธิภาพนะก็เลยมักจะโดนยิงประตูจากจังหวะโต้กลับซะบ่อยๆนะครับขณะที่เรื่องของ เกมรุกเนี่ยก็น่าสนใจตรงที่เชอดัมนะครับจ่ายบอลทะลุช่องได้น่ากลัวมากๆนะครับนี่คือปัญหาและก็ข้อดีของเซาแธมป์ตันนะครับผมมาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านจะขาดยานิกเวสเตอร์การ์ดกองหลังคนสำคัญนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็น่าจะขาดนาธานเรดมอนด์ด้วยนะครับต้องรอเช็คความฟิตอีกทีส่วนลิเวอร์พูลก็ยังขาดอีกหลายคนเช่นเดิมนะครับคอนสแตนตินนอสซิมิกาสเฟอร์จิลฟานไดเดียโกโจตาเจมส์มิลเนอร์โจโกเมสโจเอลมาติปแล้วก็นาบีเกตาพวกนี้เจ็บทั้งหมดนะครับผม 11 ผู้เล่นที่เข้ามาจะลงสนามนะครับเซาแธมป์ตันน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอเล็กซ์แมคคาที่แบ็คขวาเป็นคลายวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็คซ้ายเป็นไรอันเบอร์ทานนะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นแจ็คสตีเฟนแล้วก็แยนเบนาเรกนะครับเป็น2เซนเตอร์ตัวใหญ่ทั้งคู่นะครับกองกลาง4คนครับจะเป็นทีโอวอลคอตที่จี๊ดจ๊าดแล้วก็ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเลยนะครับระวังวอลคอตไว้ด้วยก็ดีนะครับทางขวาครับจะเป็นสจวตอาร์มสตรองคู่กองกลางครับจะเป็นโอริออลโรเมโอนะครับจอมตัดบอลฮะแล้วก็เจมส์วอร์ดพราวส์ที่ฟรีคิกได้อันตรายจริงๆเดวิดเบคแฮมแห่งเซาแธมป์ตันนะฮะกองหน้าครับน่าจะเป็น เชนลองแล้วก็เชอดัมนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เป็นเดนนี่อิงเหมือนกันเพราะว่าก็กลับมาแล้วก็ ดูอันตรายดูพร้อมจากการที่บาดเจ็บไปด้วยนะครับลิเวอร์พูลครับ 4-3-3 มาเลยครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซองแบ็คเกอร์แบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายแอนดี้โรบสันครับคู่เซนเตอร์จะเป็นฟาบินโยจับคู่กับคริสวิลเลียมกองกลางครับน่าจะได้เห็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันจโยไวนาดุมแล้วก็เตียโกอัลคันทาร่านะครับไวนาดุมเองก็ฟอร์ม drop ไปด้วยนะครับนัดที่แล้วโจนส์นะครับฟอร์ม drop จริงๆนะครับนัดที่แล้วฟอร์ม drop จริงๆแล้วเปลี่ยนเอาไวนาดุมลงมาไวนาดุมก็ไม่ได้ดีกว่าโจนด้วยนะครับเรียกว่านัดที่แล้วฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับกองหน้า3คนก็จะเป็นซาร่าเฟมิโนแล้วก็มาเน่นะครับผมที่คาดการว่าจะได้ลงสนามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คาดหวังว่าเตียโก้อัลคันทาร่าจะ พร้อมจริงๆนะครับในเกมนี้เพื่อที่จะมาช่วยในการเคาะบอลเปิดพื้นที่เปิดช่องมีบอลมิติใหม่ๆในการช่วยให้สามประสานนั้น เล่นแล้วก็มีพื้นที่ในการทำประตูมากขึ้นนะครับความน่าสนใจในเกมนี้เป็นอย่างที่บอกไปเบื้องต้นครับก็คือเซาแธมป์ตันนั้นเก็บคลีนชีทมาได้เยอะจริงๆในการเล่นในบ้านขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็สวนทางกันเลยครับเล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็เล่นไม่ค่อยดีครับเสียแต้มบ่อยยิงประตูได้ไม่เยอะฮะมีโอกาสที่จะเป็นเกมที่หนักหนาสาหัสของลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับน่าจะเป็นเกมที่ยากมากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะเสมอด้วยนะครับถ้าเจนคล็อปนั้นยังไม่ได้ปรับ ยังไม่ได้มีวิธีในการสร้างสรรค์เกมรุกอะไรใหม่ๆนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่หนักนะครับมาดูกันว่าคล็อปจะติดตั้งระบบจะมีวิธีมีเทคนิคในการโจมตีเซาแธมป์ตันอย่างไรบ้างนะครับจะแก้ไขผลงานฟอร์มเกมเยือนที่ไม่ดีแบบนี้ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าต้องเลือกทีมหนึ่งที่จะชนะแน่นอนครับว่าต้องเป็นลิเวอร์พูลแน่นอนแต่คงจะไม่ชนะขาดนะครับ 1-0 2-1 มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากไปที่แฟนเพจ Facebook ของ ออดี้ แอนฟิลด์ ภาษาไทยด้วยนะครับผม Instagram ออดี้ แอนฟิลด์ ภาษาอังกฤษนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับขอให้ทีมรักของเรากลับมาฟอร์มดีๆขึ้นนะฮะแล้วช่วงกลางปีครับเรามา ลุ้นฉลองแชมป์ด้วยกันอีกครั้งนึงครับ